ดาบปัดน้ำฝนหล่อๆครับ จากร้านทักพาร์ท อะไหล่แต่งครับ นี่นะครับแล้วก็ อาแปะ นะครับ มีทุกรุ่นครับ ถ้ามีโชว์น่องก็มีทุกรุ่นนะครับ สั่งได้ที่เพจนี้ครับ ทักพาร์ทอะไหล่แต่ง 098 239 6416 098 239 6146 นะครับ เขามีทุกจุดเลยอยากได้ตัวไหนมีหมดครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่า มีหมดนะครับ สั่งได้ที่เพจนี้ครับพิมพ์คำว่า ทักพาร์ทอะไหล่แต่งครับภาษาไทยก็ได้ครับภาษาอังกฤษก็ได้หน้าเพจจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีคนติดตาม 22,000 คนถูกใจ 2.1 ครับ 21,000 คน นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป TNT รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทย นะครับ เจอกันวันที่ 22 กันยายนครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผม พอดี มีของแต่งมาถึงบ้านครับ นี่ เขาเรียกว่า เป็นแผ่นติดตรงโชว์น่องนะครับของโรโบคอป ร้านทักพาร์ทนะครับส่งมาให้ ขอบคุณเสี่ยทิวมากครับทักพาร์ท เดี๋ยวจะให้ดู นะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าเพจเขา ร้านทักพาร์ท ถ้าใครอยากได้สวยๆ แบบตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับตัวอย่าง แกะให้ดูตัวอย่างเลย ร้านขอบคุณเสี่ยทิวมากครับที่อยู่ ประจวบนะครับ จำได้ไหมที่เอารถพี่วุฒิไปส่งนะครับ อยู่อะไรนะประจวบอยู่ตรง อะไรนะที่เราไปเที่ยวกันอะ ประจวบคีรีขันธ์น่ะ แล้ว เสี่ยทิวก็ให้ไปรีวิวให้ไฟท้ายมางวดที่แล้ว งวดนี้ก็ ให้อันนี้มา บอกว่าเห็นพี่ท็อปมีโรบอคอปก็เลยอยากจะเป็นสปอนเซอร์ครับ นี่โอ้โห แผ่นหน้าแปะสวยดีแล้วก็นี่ครับ ตัวปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝนเดี๋ยวแกะให้ดู ปัดน้ำฝน ตัวแผ่นปิดปัดน้ำฝนครับ นี่เอาแปะ โอ้สวยมากเลย มันเป็นกาวหรือเปล่าฮะ เป็นแผ่นกาวหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่นี่มันเป็นสติกเกอร์ โกยเงินโกยทอง ถุงเงินถุงทองครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นไอ้นี้ด้วย ตัวปิด ก้านปัดน้ำฝนครับ เป็นรุ่นใหม่ ที่ทางทักพาร์ท เขานำเสนอครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับเจ้าโรบอคอปครับ เอ๊ะอำเภออะไรฮะ ใช่อำเภอยังก็เข้าไปลานเสียทิว ประจวบคีรีขันธ์แหละจำได้แต่ว่าอำเภออะไรฮะ ทำไมผมจำไม่ได้ตรงปั๊มพีทีอ่ะ โอ้ตัวนี้สวยมากเลย มันเป็นงาน แผ่นเลส แผ่นสแตนเลสแล้วก็ น่าจะเป็นอะคริลิกด้วยนะนี่นะ นี่ แผ่นเลสลายเกล็ดปลานะครับแล้วก็อะคริลิก ทำได้ดีครับทำได้ดีทำได้สวย แล้วภาษาญี่ปุ่นมันอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย ไอไหนขึ้นต้นอันไหนลงท้ายลงหัว ภาษาญี่ปุ่นตัวนี้ทางไหนอยู่ทางหน้าทางหลัง ฮะ นี่ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องดูเม็ดน้ำมัน เอ้า ยังไง หรือฝั่งไหนก็ได้ อันนี้อยู่ทางนี้เหรอ อันนี้อยู่ทางนี้ มันคล้ายๆกันทั้งสองด้าน โอ้ไม่ใช่นี่ไง มันต้องมี LR สิ แหมภาษาญี่ปุ่นผมยิ่งมืดอยู่แล้วอ่ะยิ่งมืดไปกันใหญ่เลย น่าจะอย่างเงี้ย เนี่ยน่าจะอย่างเงี้ยตัวภาษาญี่ปุ่นนี่นะ มันไม่เหมือนกันนะมันกลับหัวกลับหางอยู่นะ เขาน่าจะตัดทับๆกันมาแล้วก็กลับด้านไหนก็ได้นะ สังเกตดู อันไหนก็ได้ซ้ายขวา ลองเอาไปเทียบกับรถดู ตัวโรบอคอปนะครับ นี่โรบอคอปของเรา กับเจ้าร็อกกี้มีคนถามเข้ามาเยอะครับช่วงนี้ก็มีแต่คนถามนะครับ ใครอยากมาดูตัวจริงก็ที่มหาสารคามครับมาดูได้เลย น่าจะอยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างในหรือเปล่าเนาะหรืออยู่ข้างนอก ฮะ สวยแล้ว ติดยังไงอ่ะผมทำไมบ้านนอกแท้ ติดยังไงเนาะต้องเอาฟิล์มออกใช่ไหม ผมต้องเอาฟิล์มออกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน อ๋อนี่มันคล้ายๆกับมันมีอะไรเดือยตรงนี้อยู่นะ ยังไงล่ะเนี่ย ครับ นี่จะอยู่ประมาณนี้ ต้องดึงฟิล์มออกเขาไม่ให้ติดฟิล์ม นี่ ถ้าแปะจะอยู่ในนี้ ต้องดึงฟิล์มออกครับ ถ้างั้นอาแปะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่เอาฟิล์มออกเดี๋ยวเอาฟิล์มออกก่อน ตรงนี้น่าจะต้องเอาฟิล์มออกครับ ฉีกยังไงล่ะแผ่นฟิล์ม ตอนนี้ อาแปะหลายตังค์นะครับบอกให้เลย เดี๋ยวจะดูราคาให้นะครับว่าเท่าไหร่ แต่สวยมากครับงานทักพาร์ท โอเค ทิ้งก่อน เราต้องเอาอะไรมาฉีดล้างออกก่อน มันน่าจะเหน็บอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย ต้องเหน็บอยู่ตรงนี้แน่เลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แผ่นประคองอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคนี่อยู่ตรงนี้ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาดาบตรงนี้ไปแปะลองดู นี่ เอาไปใส่ลองดูสิ นี่ครับเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้โหสวยขึ้นมาทันทีเลยดูดีขึ้นมาทันที เดี๋ยวติดตั้งแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีครับ ติดเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ครับ ที่ติดเพิ่มใหม่เมื่อกี้ก็มี ตัวดาบปัดน้ำฝน มีอาแปะแล้วก็มี นี่ครับ ตัวปิด แคปนะครับ เพิ่มเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ครอบน็อตนะครับใส่ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ล้างเดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งสั่งมาผิด นี่ สั่งข้างซ้ายแต่ดันได้ข้างขวามา ข้างขวามันมีอยู่ครับ ดันได้ข้างขวามาข้างเดียวกันเลย นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าใครอยากได้อาแปะสวยๆร้านทักพาร์ทนะครับ ทักพาร์ทอะไหล่แต่ง เข้ากันพอดีเป๊ะเลยครับ ไม่ต้องติดกาวไม่ต้องติดอะไรเลยครับมันจะ แปะเข้าไปสนิทกับตัวรถพอดีเลยข้างในมันจะมีลิ้นที่เอาเหน็บเอาไว้ครับ พอดีเลยเดี๋ยวให้ดู มันจะมีลิ้นของเดิมมันนะครับนี่ นะครับ นี่ แล้วก็ลิ้นตัวบน แล้วก็ตัวนี้ เราจะสอด ฝั่งนี้เข้าไปก่อน สอดฝั่งนี้เข้าไปแล้วก็ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาให้มันเข้าตรงนี้ครับ มันก็จะอยู่เลยไม่มีหลุดแน่นอน นะ ไม่ต้องติดกาว 3 3M ไม่ต้องติดครับ ทีนี้ก็เหลือเก็บภายในนะครับลงเงาภายใน นะ ก็เสร็จ ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วครับ เป็นซอสแสบดากเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ